ไอเนเข้ามาหนึ่งหนึ่งกับกูมึงก็มาดิ
อุ้ย
อุ้ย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  โอเคป่ะอย่าดูถูกกันอย่างพี่ต้องงานล็อตเท่านั้นครับคุยงานมัดกับพี่พี่ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่ อุ้ยไอเนเข้ามาหนึ่งหนึ่งกับกูมึงก็มาดิ มา อะไรนะลูกเชียร์พี่เนเออมึงเชียร์มันไปเลยมึงกูบอกเลยถ้ามึงพนันฝั่งนั้นมึงโดนกินเต็มแน่เจ้าแดกรอบวง อยากลองมั่งครับเข้าให้ทันลูกงอนผมจะเอาตำรวจมาจับพี่มึงบ้าหรือเปล่า วันหลังกูไม่โยนของให้มึงที่หลักกิโลสามแล้ว มาเลยมาเลยกูของตึงอันนี้ กูสะใจไว้ตาเนี่ย โอ้ปู่สมกูไม่แตกว่ะ
มันก็มาขี่คอกูอีก
เปิ้งเนี่ยนะเหมือนกลัวแตกไปดิเหมือนกลัวมึงแตกไปดินี่ทุกคนมันขายของหนีผมเลย
กูต่อให้กูไม่ออกของไง
อ๋อต่อให้ไม่ออกของเออสวยแล้วนี่ กูเลยเสียดาย skill เหลือเกินแตก
มึงก็ขายของทิ้งดิเฮียแบบกูอ่ะ
มึงมึงมึงขอมึงขอมากูจัดให้ครับมึงให้กูขายของทิ้ง
ตาอาซีคนเก่าเซนสุดสตาร์
ปาร์ตบอกบอกไม่ออกของดูมันกดออกของมารัวๆเลย มีทุกอย่างมึงใส่มาใส่กูให้หมดเลย กูแตก ไอ้เหี้ยเหลี่ยมกูบอกไม่ออกของตัวเองออกของเสย อืมนี่ไง <laughs> ไปครับ bye bye good night ครับ Happy New Year แตก <laughs> แตกดิ <laughs> ตีมึงเหมือนตีหมาเนี่ยเหี้ย เออมันดูมันออกรองเท้ามายืนวิ่งแข่งกับยูซัมโบ
เอ๊ะมึงออกของโกงกูไม่เจริญหรอก
มาไอ้เหี้ยมึงออกรองเท้ากี่คู่มึงว่ามาเนี่ยมามึงมาออกแข่งกับกูมามึงคิดว่ามึงมึงคิดมึงเท่เหรอไอ้เหี้ยมึงออกรองเท้าหกคู่อะ ฮะมึงคิดมึงออกเป็นคนเดียวเหรอกูก็ได้เนี่ยมาดิกูออกแม่งทุกคู่เลย มามึงมาแม่มึงออกเป็นคนเดียวแค่รองเท้ามึงเนี่ย อุ้ยไม่แตกเสย <laughs> ป๊าดดวงมึงคือดีแท้มึงไม่แตกบอกมันออกมาจากป้อมเมื่อกี้ถ้ามันไม่ออกมาจากป้อมพี่เอาดาบแดงไปหวดมาแล้วเนี่ย เฮียตีไม่เข้าเลย อุ้ยแต่เขาเหรอเน่ <laughs> งอกรองเท้าถ้ายูแซมโบมึงก็ดึงอดีตกลับมาไม่ได้
กูรู้เหรอมันเป็นเหลี่ยมมึงไงเหี้ยเอ็นกูออกรองเท้ามึงสลับของเวลาฆ่ากูตาย
เออ อืม สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ